อย่าซนสิคะอย่าซนสิคะใจเย็นนะใจเย็นทุกคนใจร่มๆดิใจร่มดิใจร่ม
เป็นเด็กเลย
โอเคทุกคนวันนี้ไหนๆเราก็มาเก็บขยะร่วมกันแล้วนะขอแจ้งกติกานิดนึงเนาะเนี่ยแบบเล่นเล่นเกมกันนิดนึงถึงแม้เราจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะก็คือ
กติกา
วันนี้มันเป็นวันเด็กเราจะ ใช้สรรพนามตัวเองว่า
หนู
หนูกับผมแล้วกันแล้วก็ต้องเรียกคนนะว่าพี่นะ
ไหนครับตรงไหน
นี่เดี๋ยวลงมาข้างล่างตรงเนิน ก็พี่ๆทุกคนฮะหลังจากเข้าไปก็
อ๋อโอเค อู้ไกลขนาดนี้เลยเหรอคะพี่
เตรียมรับมือกันด้วยนะฮะอาจจะเจอ
อ๋อโอเค
monster
เตรียมรับมือ
Fire exit
อุ้ยอุ้ยอ๋อตกใจ
เอ้ย
ตกใจพี่หมีค่ะหน้าขาวตกใจ
เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้ยไอ้ผมไม่มีผมไม่มีไฟฉาย
ทำไมทางออกเขามีสองประตูอะเดี๋ยวมันออกได้เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย นี่นะฮะตรงไป
โอ้ยเรา
หมียังไม่เจอพัน เฮ้ยโอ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 ้ย
พี่คนหนึ่งโดนพี่ครับ
ตายกันหมดเลย พี่ทุกคนตายกันหมดแล้วเหรอ
คนนั้นน่าจะโดนแล้วคนนั้นน่าจะโดน
ว้าย
แมงมุมมาแล้ว
พี่ตายกันหมดเลยเหรอคะเนี่ย
ทำไมทุกคนดูนิ่ง
ทำไมทุกคนดูนิ่ง
ตายหมดแล้วไง
แต่ละคนนิ่ง
ทำไมทุกคนดูนิ่ง
AFK อยู่
ตัว
พี่ข้างในนั่น
อันนี้
Main entrance
ค่อยไปนะค่อยๆไปนะ
โอเคคลิกขวาสแกน
สะพานค่อยๆไปนะไม่ต้องรีบ
พี่
ผมเหนื่อยอ่ะ
โอเคค่ะ
ไม่ต้องวิ่งนะ
ขอพักก่อนได้ไหมผมเหนื่อยผมเหนื่อยผมเหนื่อย
ไม่ต้องวิ่งนะไม่ต้องวิ่ง
ค่อยๆครับค่อยๆมันสะพานโยกแล้วครับพี่
ใครทำสะพานพังคะเนี่ยหนูมิวเจ็บ
โอเคงั้นเดี๋ยวหมีมาโอ้โหเจ็บเหมือนกันเลย ฮัลโหลทุกคนพี่ทั้งหลายอยู่ไหนกันฮัลโหล ฮัลโหล พี่ทุกคน พี่ทุกคนอยู่ไหนกัน ฮัลโหล โอ้ย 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 ฮัลโหล ว้าว ว้าว
ใครกรี๊ดอ่ะเมื่อกี้ใครกรี๊ด
โดดมาตรงพี่ตรงหมีฮะ
พี่ต้องโดนเร็วๆพี่แล้วแข่งตัวเวลาพี่
จะรอดไหมคะเนี่ยจะรอดไหมคะเนี่ย
รอดรอด
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมันมืดครับเดี๋ยวมันมืดมืด
พี่ไม่ไปพี่ก็ไม่รอด
รอดรอด
3 2 1ฮึบ
พาเรามาวุ่นแล้วครับ
ฮึบ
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 พี่มิวฮึบพี่มิวฮึบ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 
เอ้ยนั่นแหละ
ไม่นะ วิ่งอยู่ไหน
อะไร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 
อะไรครับอะไร
อ่า อ่าฮะนี่ตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
โอ้ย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 ถอยถอย
อะไร
มันตี แมลงมันจะตีมันจะไม่รู้อยู่มันถ้าเราไปจ้องมันมั้งฮะ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
พี่มิวพี่มิวอยู่ไหน
โอ้ยเจ็บอ่ะเจ็บเจ็บเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะ
พี่มิว
หนูพี่ว่าเจ็บค่ะ
พาน้อยๆอยู่ไหนอะ
ใช้ออกซ้าย
อยู่ด้าน
อะไรอ่ะ
ออกซ้ายนี่นะเดี๋ยวหมีนำกันเลยฮะ
ซ้าย
ซ้าย
เดี๋ยวหมีน้อยจะนำให้
อะ
ครับจ้าป้า
อยากผิดที่ล่วงนะฮะ
โอเค
เป็นเวกีตุย
มาเลยฮะพี่ๆทุกคน
แต่ผมถือนี่อยู่อะมันได้ไหมฮะผมถือนี่อยู่ได้ไหมครับ
เชื่อมั่นเลยพี่กินเอ
ไปแล้วพี่เออว้าว
โอเค
เอ้ยไปแล้ว
อ เฮ้ยสุดจัดสุดจัดเอาผมอ่ะผมอ่ะ
ไอพี่มิวพี่พี่มิวพี่พี่มิวพี่ไอเอาพี่
ไปพี่ ไปโดนเลยพี่
3 2 1พี่ไอ้ go go
ไปเลยมาเลย
พี่มิว
go
มาเลย
go go
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ
นะฮะพี่
พี่เดี๋ยวผมจะตามพี่ไปแล้วหนึ่ง 3 2
วีทั้งหลายเขาได้ลงไปลงเหวไปแล้ว
แต่ก็ได้ฮะ เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งเลยมิเฮ้ยวิ่ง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 เลยไททันมาไททันมา
ยานอยู่ไหนครับยานอยู่ไหน
ออกขวาออกขวาฮะนี่
ยานอยู่ไหนครับ
กดนี่ทางนี้
ผมต้องทิ้งของจริงกันผมแรกเลย
ว้า โอ้ยมันอยู่ใกล้มากอุ้ยสบายเร็วเร็วเร็วรีบเข้ามารีบเข้ามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราอย่าไปรักร้านอย่า
อ่า ไม่รอด
ลาก่อนพี่ๆทุกคน ขอออกเดินทาง ลาก่อน ทำความเคารพ แล้วเจอกันใหม่
I see you I see you พอละ
ต้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อุ้ยพอมากเสียงสะท้อนแล้วพอมากครับ
เสียงสะท้อนแล้วพอมาก
น่าจะทางนี้นะผมว่า
<laughs> มีการมองด้วย
ร้องแล้วค่ะเมื่อกี้ร้องไงคะพี่เวไม่นี่เหรอ
อุ้ยตกใจ
ลง
จีนวิ่งผ่านตกใจหมด อ้าว
โอ้
เฮ้ย
ไม่ค่ะโอเคโอเค
อ่ะตอนนี้เราครบครับครบครับครบแล้วตอนนี้ครบแล้ว
โอเคโอเคโอเค
สมาชิกครบใช่ไหม
อย่าไปห้องนั้นนะมีป้อมนะ
มีชน
เวไปทำงาน
มี
เอา
โอเค
ไปเดินเหยียบระเบิด
วาง
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะพี่เวตั้งใจทำงานนะคะ
ไว้หน้าประตูก็ได้ครับเอาวางไว้ พี่มิวครับ
โอ้ไม่เคยทำงานหนักแล้ว
นี่มันออกอ่ะ
เนี่ย
อยากได้ของอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ อะไร
ถ้าจะ
What the
เหมือนมี
นี่ต้อนรับสู่โลกวิญญาณพี่มิว
ใครอยู่ไหมครับ
ยินดีต้อนรับครับ
นั่น มีคนตายจริงครับหน้าประตูเลย
พี่หมีมิวตายเพราะโดนปืนกลน่ะโดนปืนกลน่ะ
โหล เนี่ยครับ
แล้วดูโดนอุ้ม
หลบ
อู้ศพ
สภาพโอโนมิวสภาพน่าเกลียดมาก
เอาไป อุ๊ย
เอา
โอ้ my god
เราต้องเอาเขาออกไปด้วยไหมครับ
เพื่อตายตามไม่หลับ
แบกศพกลับไป
ตายตามไม่หลับ
แล้วโดนถือศพมาอย่างนี้เลย
ที่ยานก็ดีนะ
คนนะคะ
ไปดูสร้างพี่หมีกัน
ไอ้จี
ไม่เป็นไร
ดีกว่านี่
แก
ไม่เป็นไรผม
โอ้ยโอ้ย
จะอุ้มดิ
จะ
โอ้ยโอ้ย
เอาอันนี้
แบก
จะอุ้ม
คือใช่ไหม
ศพพี่มิวไปเองไม่เป็นไร
มิวอีกนานไหมคะ
โอ้ยศพแดน
ไม่ดีจริงนะคุณมิว
จะอุ้มอีกนานไหม
โอ้ยศพแดนศพแดน
โอ้ยอย่าเล่นกระสอบค่ะบาปบาปกรรม
โอ้ย ศพ
ทาสีฟ้าเลยฮัลโหล
อย่าเล่นกระสอบค่ะ
ศพแดนนะศพ
ถ้าอยากได้คอนเทนต์ก็กดครับอยากได้คอนเทนต์กด
เนี่ยคุณมิวเนี่ยเหลืองๆเนี่ยเห็นไหม
ไหนอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เนี่ยชี้ดู
ฮะ
ฮะ
เนี่ยชี้ดูเนี่ยลองกดดู
มันคืออะไร
โอ้ยโอ้ยศพ
อ่า
อ๋อศพเจอ ตามความเคารพ พี่มิว
เออ
มีเห็นศพพี่มิวอยู่ตรงนี้พี่มิวฮะ
ยังไม่ครบนี่หว่า
คอนเทนต์ ผมตายดีกว่า
บริจาคครับบริจาค
What the fuck
โอ้ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยไปกันทุกคนเลย
มา
โอ้ย เดี๋ยว
ตายดีกว่าโดนไล่ออก
ไม่อยู่แล้ว
ไอเดีย
โอเคขอบคุณที่ร่วมมาเลย
ไงดีอะ กลับเถอะ
ดีที่ดีที่ร่วมมานะครับพี่ๆทั้งหลาย
เรา
ไปกันหมดเลย จุ๊บจับ
ยังไม่เจอของเลยอ่ะ
เอาเรากลับมาที่เดิมปะเนี่ย มีว่ามีน่าจะกลับมาทางออกประตูหลังปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิน่าจะประตูหน้าปะ
เอ้าทางออกใช่ไหม ประตูหน้าประตูหน้า เฮ้ยเวละ
อะไรอะไรอะไร
ไอ้หนู
อะไรอะอะไรอะไรอะไร อุ้ยแมงแมงแมง
นี่
แมงโอ้ย
นี่อันนี้คือแมลงขโมยของอะถ้าเราไปอุ้ยเอ้า เอ้า
ครับ
เอ้าเดี๋ยวหมีไปตี
เอา
หมีตีแมลงอยู่
เอา
แล้วเขาก็มา
มีมนุษย์ตุยเย่ค่ะ
อ่า
<laughs> หมีตีแมลงอยู่หมีจะซ้ำเติมมันแล้ว
โอ้ ผมก็นึกว่าไอ้ตัวนั้นสิ
เขาก็เดินมาโดนให้หมีตี
เฮ้ยพวกคุณรู้ไหม
เอา
เอาพี่ซาโตะเหรออันนี้
พี่หมีตีเหรอคะเนี่ยพี่หมีตีตายเหรอ
ใช่หมีจะตีแมลง
เฮ้ยพวกพี่รู้ปะ ผม พวกพี่รู้ไหมพวกพี่รู้ไหมผมเห็น
ศพใครคะเนี่ยศพพี่ซาโตะเหรอ
ขอโทษนะพี่ซาโตะ
ไม่ครับ ผมเห็น
มีฉากฆาตกรรมเกิดขึ้นค่ะ
ขอโทษนะ
ตีกันเอง
เดี๋ยว
เคารพเลย จำไม่ได้
โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาอยู่เล่นนะคะสนุกมากจริงๆจากที่เล่นไม่เป็นเลยก็เริ่มเป็นแล้วนะ
เอ ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะเย้โอ้
เอ
ย โอ้
โอ้
ย เต็มจอ
ไม่เป็นไรเหยียบเป็นมาริโอแล้วดึง
โอเคไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวปัญญาไม่ตาย
บ๊ายบายฮะเจอกันทุกคน
บ๊ายบายทุกคนเลยนะคะบ๊ายบายเพื่อนมีทุกคนเลยนะ
บ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบาย
คะขอบคุณนะ
บ๊ายบายฮะ
ครับ
คะบ๊ายบายค่ะโอ้ยเต็มจอ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้ย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ออก
อย่าไปลงโคลนนะ
อ๋อห้ามตกใช่ไหมคะ
ใช่ถ้ารู้ว่าใกล้เหมือนแบบมันจมอ่ะเราก็รีบเดินออกนะ
ตกก็จมนะจมอย่างเดียว
ให้เดินแบบว่าถอยหลังกลับอ่ะแบบ
อ๋อโอเค
แล้ว
ไม่ใช่เดินไม่ได้เดินตรงเข้าไป
โอเคค่ะ
นี่เห็นป่ะเนี่ยนี่ไง
โอ้ยนี่
ได้ได้
เนี่ย
นี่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 ไง
พี่มิวรู้จักธรณีสูบไหม
ธรณีสูบ
พี่มิวมานี่พี่มิวมานี่พี่มิวมานี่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 
อุ๊ย พอดี เป็น
เดินตรงไปข้างหน้าทางนี้ครับลองเดินไปดู
เด็กไม่ดีอยู่แล้วค่ะอาจจะโดนธรณีสูบฮะ
นะ
พี่มิวเดินไปตรงนี้ครับตรงนี้เลย
ฮะ ทำไมหรอคะมีอะไรอะหลอกให้ทำอะไรอีกวะเนี่ย
ยังไงให้สาธิตให้ดู
เดินไปอีก
เอ้ยถอยมาถอยมาถอยมา
มีอะไรอะ
ออกมาออกมาออกมา
พี่มิวเอา พี่มิวเอาแล้วจะเดินลึกทำไม ถ้ารู้ว่าใกล้เหมือนแบบมันจมอ่ะเราก็รีบเดินออกนะ
ตกก็จมนะจมอย่างเดียว
ให้เดินแบบว่าถอยหลังกลับอ่ะแบบ
อ๋อโอเค
แล้ว
ไม่ใช่เดินไม่ได้เดินตรงเข้าไป
โอเคค่ะ
ไม่ได้เดินตรงเข้าไป
โอเคค่ะ
พี่มิวเดิน
อะไร นี่นี่
เพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้
พี่มิวก็บอกอยู่ว่าถ้าเจอโคลนแล้วแบบถ้ารู้ว่าตัวเองจมไปอย่าเดินจะเดินลึกเข้าไปให้ถอย
อะไรนะ
ไปซะแล้ว แล้วเดินตรงเข้าไปลึกเลย
นี่ไงครับนี่ไงครับคือตัวอย่างครับ
โอ้จบแล้วชีวิต พี่มิวไปตุยเย่แล้ว
ดูภาพตอนหนูเล่นเกม